ทดสอบกันสั่น มองดีมี <laughs> แต่บางจุดก็ไม่มีให้ เอ ที วี เข้า ถ่ายวิดีโอครับ
อ้าว หนูก็คิดพี่ก็ไม่บอก ไม่บอกเลยอ่ะ
บ้านเต็มเลย ข้ามสะพานนี่ดอกซากุระทั้งหมดเลยนะเนี่ย สองข้าง มองให้มันเป็นสีชมพูไว้ ขยี้ตัวเองทำไม พูดไปงั้นแหละ เอา <laughs> เป็นคำชมหรือคำปลอบใจ
อ๋อมีกล้องหน้าด้วยอ๋อ เขาดีอย่างนี้นี่เอง
ทำไมคุณไม่ถ่ายไปที่ผมสัมภาษณ์
ฮะ
ไม่เป็นไรถ่ายไปแล้ว
ถ่ายยังไงนะ เดี๋ยวปิดก่อนแล้วกัน ดูหมวด ระวังรถนะคะ
ระวังกิ่งไม้
ระวังกิ่งไม้ข้างหน้าด้วยนะคะ
สามสิบนาที
สามสิบนาทีได้ปะ หนูถ้าหนูได้สักรูปสองรูปหนูก็พอใจแล้ว แล้ว คุณลุงต้นไหนดี
ต้นเนี้ย
นี่นี่ต้นนี้สวยแต่พี่ๆเขายืนนะ ฮันนี่ สวัสดีค่ะ โอ้ยรถมา รถมา เราจะติดกล้องเขาอะ
พี่เลยครับ นี่ไงเนี่ยยืนเนี่ย เอา โจ๊กพี่เอาชุดนั้นใหม่นะเอาเปล่า
ฮะ
กับดาบไอ้ชุดซามูไรอ่ะ
อ๋อมีอะไรอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนถอดถอดทีละอัน
<laughs>
เธอจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมฉันจะได้รู้ว่าฉันควรจะทำท่าประมาณ
ไปถ่ายที่อื่นเถอะ
รถจะเหยียบหลังไหมวะ
ไหน
ไปถ่ายที่อื่นบ้างอะไรเงี้ย
ลุงลุงบอกตรงนี้สวยสุด
ใช่ อุ้ยเสื้อสีนี้
งั้นเทคตรงนี้สักสี่สิบนาทีอะ
หนึ่งสอง
ผมคงไม่เอาโดรนขึ้นแล้ว เพราะไม่รู้จะบินขึ้นยังไงไม่ต่างกันเลย
ต้องถ่ายไง เขาดึงเหมือนแบบ
บางคนก็อยากได้แค่รูปไง จนลืมไปว่าเอ้ย
ก็ควรจะรักษาเขาไว้หน่อย
มัน
แปลง เอาอันนี้นะเอาอันนี้ถ่ายอันนี้ให้ทันนะ เนี่ยอันเนี้ย
โอเค
ผมถ่ายวิดีโอยังไงก็ทัน
ถ่ายภาพนิ่งไม่ได้เหรอ
ไม่อยากถ่ายอยากถ่ายวิดีโออ่ะ มันสวยอ่ะโจ๊กมันสวยมากจริงๆผมอยากบอกคุณว่ามันสวยมาก เนี่ยต้นนี้ก็สวย คือ background คุณเนี่ยเป็นซากุระทั้งหมดเลยตอนเนี้ย
คนร้านแปลก
เออคุณหล่อมากแล้ว
เออมีป้ายด้วยตรงนี้มีป้าย ป้ายที่ไม่มีคน
อย่าบอกนะนี่คือจุดที่สอง <laughs> ถูกป้ายครับ
เนี่ยต้นนี้สวยจริงๆลงมาถ่ายข้างนี้ก็ได้ ซากุระ ซากุระเมืองไทย
เฮ้ยพี่บินโดรนปะเนี่ย
ที่เรียกว่าพญาเสือโคร่ง
พี่จะบินโดรนได้ไงพี่นั่งอยู่นี่
โดนใครอะบินตามเรามาเนี่ย
คนเขา
อีอีอีฮิฮิฮิ
คือ background คุณเนี่ยเป็นซากุระทั้งหมดเลยตอนนี้
ใช่แล้วอี
คนร้านแปลก
หล่อมากแล้ว
เออมีป้ายด้วยตรงนี้มีป้าย
ไม่เป็นไร
ป้ายที่ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายกับป้ายให้
อย่าบอกนะนี่คือจุดที่สอง
นี่ไงถ่ายกับป้ายแล้ว
เนี่ยต้นนี้ยังสวยจริงๆลงมาถ่ายข้างล่างนี้ก็ได้
ฮิ
ซากุระ ซากุระเมืองไทย
เฮ้ยพี่บินโดรนปะเนี่ย
ที่เรียกว่าพญาเสือโคร่ง
พี่จะบินโดรนได้ไงพี่นั่งอยู่นี่
<laughs> โดนใครอะบินตามเรามาเนี่ย
ทำไมเราไม่เรียกว่าพญาเสือโคร่งเมืองไทยเราจะต้องเรียกว่า ซากุระ
เราอยากเหมือนคนอื่นไง
เมืองไทย
ใช
นิสัยคนไทย่คืออยากเหมือนคนอื่นมากกว่าเป็นตัวของตัวเอง นั่นคือนิสัยคนไทย
เนี่ย
เฮ้
พญาเสือโคร่งเมืองไทย
พอนะ เดี๋ยวแบตหมดจะโยก
เออต้องถอดเสื้อออกแบบโจ๊กไหมเหมือนแบบว่ามาแบบ
มาหลายวัน
มาหลายวันมาหลายรอบ
หนึ่งสอง
แต่มันก็จะหนาวอ่ะ
แหม่พอซ้ำใช่ปะเอาแขนลงแล้วผมจะกดตอนไหน
ถ่ายก่อนเนาะถ้ามันไม่ได้สำคัญมากก็ถ่ายก่อนแล้วค่อยมาเนี่ย
ลงเจอ้าวใช่เมื่อกี้หนูก็เลยหันไป เฮ้ยนี่ไง ฮัลโหล
คล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้คือมันมาถ่ายมันอย่างนี้
อันนี้ดอกอะไร
ผมได้อะโจ๊ก
พระอาทิตย์
เนี่ยวันเกิดผมว่าผมจะจ้างเด็กเนี่ย มาดูแลผมหนึ่งวันเป็นฟรี
ถ้าถ่ายรูปหมายถึงว่าถ่ายแบบย้อนแสงนะเขาเรียกอะไรอะ ถ่ายย้อนแสงอะ ไปเลยค่ะ เออ
อ่าตรงนั้นใช่ไหมครับมันขึ้นตรงไหนครับ ขึ้นตรงวัดใช่ไหม ที่เขาไปยืนตรงนั้นแล้วก็เดินต่ออีกสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมเร่งให้ครับ ผมอยากมามากเลยผมเฝ้าฝันทุกวันทุกคืน
โอ้
แล้วหมอกตั้งกัน
เลยอะ เอาเลยไหม
จะจองเลยเหรอ
เออ
จองข้ามปีเลยนะ
เออใช่จองไปเลยครับ
ดูเราจะมาอีกนะเผื่อเธออยากจะมากับคนอื่น เรา
ไม
ไม่อยาก่มาขัดขวางความสุข
มีงานแต่งเหรอ
โมการแลนด์
เอออะไรอ่ะ
ที่พัก
ไม่แต่ดูทำไมเหมือนจัดงานแต่ง
ใช่
ว้าว
อ่ะใช่ว่ะ
เออ
รองเท้าเพื่อน
เอาที่ไหนเลยเออลืมน้ำมาด้วย โอ้ยเอาได้
เหนื่อยจัง
ไม่ได้ออกกำลังกายเลย
หนูก็ไม่ได้ออกเลยได้ก่อนปีใหม่
ไปค่ะ
ไม่เหนื่อยเลย ฮึบ
ไม่เสียงหายใจผม
จริงๆถ้ารู้ว่าทางมันขยายแล้วอะ
หมดแบตจะหมด ว้าว เห็นได้เลย
อยากได้ อยากได้เลนส์นี้ ซื้อดิ ซื้อ อยากได้ก็ต้องซื้อดิ
อยากได้อันนี้
พ่อเราเดินมาไง มันมันไกลจังเลยอ่ะ
ไกลไกลมันมันซูมได้นะ
อ้าว
อ่ะมีเลนส์ซูมได้ไม่ซูม
อ้าวไม่รู้ไปใหม่ไปใหม่ มันซูมสุดแล้วอ่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนถ่ายคนดีกว่า
เออเปลี่ยนเลน
จากเขา จากเขา
เยี่ยมเก่งมาก สวัสดีค่ะ
ขับขาไว้ให้มันมา